เอาปั้นโอ้หมุนเลย โอ้ โอ้โอ้ติดลีพี่น้อง โอ้ ตัวนี้หมุนเลยๆเนาะ ดีดีพี่น้อง เอาพี่จอยเอาพี่จอยสิไปนะครับพี่น้องเอาเฮ็ดจังไหนต่อไปเอา
เลยคนปั่นแล้วเขาเอาลูกกลิ้งลงครับ
เอากิ่งตัวนี้บ่ลง
ครับเอาลูกกลิ้งลง
เอาลงเอาเบิ้งไปเบิ้ง เอา โอ้ไปแล้วครับอ๋อสตาร์ทติดแล้วพี่จอยจะพี่จอยจะซ่าพี่จอยมันเบรกอยู่วะนี่
ก็คือเขาเอาลูกกลิ้งขึ้นไหมจากล้อนี่ลูกกลิ้งขึ้นนี่
อ๋อลูกกิ้งขึ้น
ครับ ลูกกลิ้งขึ้น
อ๋อลูกกิ้งขึ้นมันก็สิหยุดไฟแดง
พอเขาปั่น เลยปั่นแล้วเขาก็เอาลูกกลิ้งลง
อ๋อ
ลูกกลิ้งลง นี่ลูกกลิ้งลง
เสร็จ โอ้ โอ้ เบิ้งเอาเบิ้ง โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว เรียนเร็วคักแก พี่น้องคุณไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้พี่น้องเร็วคักแล้วเนี่ยคุณ โถสปีดได้เลยอ่ะพี่น้อง เร็วคักว่ะ นี่ครับพี่น้องเบิ้งได้ครับพี่น้อง รถจักรยานไม่ธรรมดาเลยพี่น้อง ความเร็วไหม โถ โอ้ พี่น้องไม่ธรรมดาเลยพุ่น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  เรียนคะแนนเนี่ยพี่น้องยกมือเลยวะ โอ้อัจฉริยะพี่น้องอัจฉริยะ โอ้ความเร็วไหมพี่น้อง สุดยอดเลยวะ พ่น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  พ่นพ่นโอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเร็วครับ โอ้เบรกพร้อมเบรกพร้อมเบรกนี่เบรกพร้อมบ่เบรกพร้อม เบรกพร้อม โอ้เบรกพร้อมบ่ เบรกอยู่นี่ก็เบรกอยู่ โอ้สุดยอดเนาะสุดยอดเนาะก็แล่นทะเลียนเนี่ยพี่จอย
แต่มันเรียนได้ประมาณ40
เรียนได้40ครับสวัสดีครับวันนี้เชียง5 บาทพี่จอยพี่จอยสวัสดีครับพี่จอย
ครับสวัสดีครับ
ว่าพี่จอยพี่จอยอันอธิบายรถเขาเอิ้นรถยังพี่จอย เขาเอิ้นรถอย่างนี้
จักรยาน
จักรยาน
ติดเครื่องตัดหญ้า
ติดเครื่องตัดหญ้าเนาะเอาพี่จอยพี่จอยอธิบายให้พี่น้องฟังเนี่ย อันนี้อย่างพี่จอย
ไอ้ขั้นโยกลูกกลิ้งลง
อ๋อขั้นโยกรถกิ่งลงโยกโอ
นี่ลูกกลิ้ง นี่ลง
้
มันก็จะติดไหม
อ๋อบานนี้เอาพี่จอย
นี่
เอาต่อมาจะเพิ่มติดเอาติดเอาต่อมาเอาเครื่องอย่างนี้เอาพี่จอยอธิบาย
เครื่องสองจังหวะ
เครื่องสองจังหวะ
รุ่น411เครื่องตัดหญ้า
อ๋อเครื่องตัดหญ้าของเฮานี่บ่
ครับแล้วก็มาแปลงเป็นไอ ขบูผาปั๊มของรุ่น260เครื่องพ่นไหม
260อ๋อเครื่องพ่นอีกบ้านพี่จ้อยอย่างพี่จ้อยนี่น้ำอย่างนี้
น้ำมันเชื้อเพลิง
โอ้น้ำเชื้อเพลิง
ครับ
เอาใส่ซ้ำนี่บ่
ใส่ซ้ำนี่ละ
มันแล่นได้จักกิโลซ้ำนี่
บ่ถ้าขนาดนี้แล่นได้ประมาณ2 โล
โอ้2 โลน้อยๆนี่นะ
ถ้าขนาดนี้แล่นได้ประมาณ5 โล
โอ้5 โล
ครับ
โอ้เติมซ้ำนี่
ครับ
เอาพี่จ้อยว่านี่ข้างหน้าอธิบายให้พี่น้อง FC เนี่ยพี่น้อง FC ถาเบิ้งเอาอีกอย่างนี่
ตัวนี้ก็สวิตช์
สวิตช์
ปิดเปิด
ปิดเปิด
ครับนี่ปิดเปิด
บานนี้อีกอย่างนี่ตัวนี้
คันเร่ง
คันเร่ง ห้วย
ตัวนี้ก็เบรก
ไขเบรกเบรกไขเบรกไขเบรก
นี่เบรก
เอาดีเบรก
ครับ
บานพี่จ้อยขันไปเจอไฟแดงไฟหยังมันเบรกอยู่วะนี่
ก็คือเขาเอาลูกกลิ้งขึ้นไหมจากล้อนี่ลูกกลิ้งขึ้นนี่
อ๋อลูกกลิ้งขึ้น
ครับ ลูกกลิ้งขึ้น
อ๋อลูกกลิ้งขึ้นมันก็จะหยุดไฟแดง
พอเขาปั่น เลยปั่นแล้วเขาก็เอาลูกกลิ้งลง
อ๋อ
นี่ลูกกลิ้งลง
เสร็จ โอ้ โอ้ เอาไหมเอาไหมพี่จ้อย พี่น้องเพิ่นเบิ่งว่าท่านเอาขั้นตอนสตาร์ทที่จังได เอา
สตาร์ท
เดี๋ยวใจเย็นเอาอย่างลงเอา
เขาขี่รถประมาณเลยคนปั่นไปแล้วสมมติว่าลูกกลิ้งอยู่ข้างบนบ่ครับนี่
อ๋อ
นี่
ลูกกลิ้งตัวนี้บ่อันนี้บ่เอานี่บ่นี่บ่
นี่ครับนี่
โอ้
มันจะขึ้นที่ลง ถ้ากดมาก็คือลูกกลิ้งมันจะขึ้นลอยขึ้นไหม
ลอยขึ้น
แล้วก็เขาก็ปั่นได้ปกติ
โอ้ปั่นจังซี่
ปกติ
โอ้เอาสตาร์ทให้พี่น้องมันก็ได้บาดนี่เอาปั่นให้เฮ็ดจังไดอันแรกๆเอาเฮ็ดเบิ่ง เอาอันขั้นตอนที่หนึ่งเอาปั่นซะก่อน โอ้ปั่นเอาปั่นโอ้ เลย โอ้ โอ้โอ้ติดลีพี่น้อง โอ้ ตัวนี้หมุนได้ๆเนาะ เอาพี่จ้อยขี่ไปไหนขี่ไปไหนขี่ได้อีหลีวะ เอาขี่ไหนเอาขึ้นขี่ไหนบัด เอาสตาร์ทขึ้นสตาร์ทบัดนี่ เอาพี่จ้อยเอาพี่จ้อยสิไปนะครับพี่น้องเอาเฮ็ดจังไหนต่อไปเอา
เลยคนปั่นแล้วเขาเอาลูกกลิ้งลงครับ
เอากิ่งตัวนี้บ่ลง
เอาลูกกลิ้งลง
เอาลงเอาเบิ้งไปเบิ้ง เอา โอ้ไปแล้วครับอ๋อสตาร์ทติดแล้วพี่จ้อยพี่จ้อยอย่าซ่าพี่จ้อย มาท่านมาท่านโอ้เอาลง
เอาขึ้นคือให้มันที่ไหม
โอ้
ปั่นไปเราให้จังมาลง
โอ้ปั่นซะก่อน โอ้ พี่น้องไปแล้วพี่น้องไปแล้วหุ่นหุ่น เร็วยางเร็วหน่อยหุ่น โอ้พี่น้องเอ้ยเร็วเร็วคัก พี่จอยใส่มาจากปีครับ
ใส่ประมาณ1 เดือน
1 เดือน
ครับ
จักรยานนี่เด้อ
ครับ
เฮ็ดอันแบบว่ามาใส่เจ้าของ
ครับ
ปานขี่
ขี่เล่น
ขี่เล่นบานนี้ขี่มาทำงานบ่
ครับ
โอ้ประหยัดต้นทุนตัวนี้ เฮ็ดเองสุอย่าง ออกแบบเอง
ครับ
โอ้สุดยอดพี่จอยนี่ เอาคะแนนเต็ม 5 ให้ 10เลย นี่ครับพี่น้องอันนี้ปั้นที่หยังพี่จอยนี่ ตัวนี้ปั้นนี่เป็นอย่างนี้
ปั้นคือถ้าเฮาสตาร์ทเครื่องถ้ามันเครื่องมันสตาร์ทยากเฮาก็
โอ้ปั้น
เอาลูกกลิ้งลง
เอาลูกกลิ้งลง
ครับ แล้วก็ ยันมานี่
โอ้ยันมาติดเลย ติดพี่น้อง โอ้อัศจรรย์เลยพี่น้อง โอ้ ไอ้เบรกให้เบรกให้เบรกมาดิ โอ้เบรกตรงนี้ โอ้มีสวิตช์แดงเนี่ยคือปิดเปิด
ปิดเปิด
โอ้อัศจรรย์อัจฉริยะหรือพี่จอย สุดยอด ไอเดียหรือวะ นี่เห็นบอกปั้นแล้วปั้นที่อย่างนี้
ปั้นปกติ
ปั้นปกติ
ปกติ
เอาสตาร์ทมันก็ได้ เอาลงโอ้เอาลง โอ้ คักอีหลีวะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องพี่น้องของแท้ของแท้ ของแท้พี่น้องโอ้ เรียกครับพี่จอย โถของแท้ดีวะ ยอดจัดดีวะแต่มันน้อยๆที่แลนดิที่แลนทางเรียนเนี่ย แต่มันน้อยๆหนึ่ง
2 โล
2 โล ไม่คือประหยัดเลยพี่จอย สุดยอดแล้วสุดยอดครับ บาดเดี๋ยวพี่พี่น้องกันพี่น้องเขาอยากเฮ็ดให้เขาว่าดิ เฮ็ดให้เขาว่า
เบิ่งตัวอย่างแล้วก็เฮ็ดนำได้เลย
โอ้เฮ็ดได้เลย
แค่ลูกกลิ้ง
อ๋อพี่เสียขั้นคือลูกกลิ้งตัวนี้ โอ้ พี่จอยไปไหนเนี่ยคิดว่าจะใส่พี่จอย
คิดเองทำเองคิดไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อย
โอ้คิดเองทำเอง สุดยอดเลยพี่จอย โอ้ลูกกลิ้งตัวนี้
เอาลูกกลิ้งลง
เอาลูกกลิ้งลง โอ้ลูกเลี้ยง พี่น้องลูกกลิ้งบาลูกกลิ้งขึ้นมาน่ะ โอ้ลูกกลิ้งขึ้นก็หยุด โอ้อันนี้คือคันเร่ง คันเร่งโอ้ปิดแล้วนะ โอ้สุดยอดเลยว่ะ นี่ครับพี่จ้อยสิเอ้าติดเลยครับพี่ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดเลยว่ะ
เอานี่ออก เอาสตาร์ทใส่
เอาสตาร์ทใส่
ใส่คัน ใส่ถังน้ำมัน แค่นี้
บาดนี้ก็เอาไปตัดหญ้าได้คือเก่า
คือเก่า
ป๊าดโธ่ คือใส่หลายอย่างหลายแนวเลยพี่จอย เอามาใส่จักรยานก็ได้
ได้
เอาไปตัดหญ้าก็ได้
ได้
โอ้ อัจฉริยะเหลียวพี่จอย บ่คิดว่าสิแล่นได้คัก แล่นเร็วคัก สิใส่สองทีอย่างบ่ ใส่ธรรมดา
ใส่สองที
ใส่สองทีคือกัน
ก็เครื่องตัดหญ้าเนาะ
เครื่องตัดหญ้า พี่จอย
สำรองก็แม่น
โอ้ สำรองไว้
สำรองไว้
สำรองไว้แล้วก็เอาไปตัดหญ้าพร้อม
แม่น
เอามาใส่จักรยานขี่พร้อม
แม่น
สุดยอดว่ะ
ว่าช่วงนี้ก็ยังมีเครื่องตัดหญ้าอยู่
โอ้ คันเครื่องตัดหญ้าตัวนั้นเสีย เอาตัวนี้ไปใส่
ถ้ามันเสีย ถ้าช่วงที่เฮาบ่มี เฮาก็ถอดออกไปใส่
สุดยอดเลยพี่จอย